Headshot. Triple kill. Double kill.
ว่าแล้วต้องเดินมาเนี่ยก็ต้องเดินมาแหละ
Triple kill.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจัดก็ให้
ตัวนี้วันหนึ่งจะเอากลับมาขายหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่ามีดคู่กระดูกตัวนี้วันหนึ่งจะเอากลับมาขายหรือเปล่า และก็ไม่รู้ว่าเจ้าซองตัวนี้นะครับจะเอากลับมาขายหรือเปล่า ตอนแรกว่าจะทำคลิปเจ้าซองตัวนี้แล้วล่ะ แต่ผมน่าจะทำไปประมาณสัก สองสาม คลิปแล้วนะครับ ก็ปล่อยมันไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยววันหนึ่งอาจจะกลับมันยังไงอาจจะกลับไปทำใหม่ แต่เจ้าซองตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าจะทำตอนช่วงค่ายเซเปโตน่าจะทำไปแค่รอบเดียวเองปะถ้าจะไม่ผิด งั้นคลิปนี้ก็ขออีกสักรอบหนึ่งละกัน คิดถึงคิดถึงแล้วผมก็รู้สึกว่ามันสวยนะ มันสวยมันสวยดีแหละ มันสวยมาก แต่เซตที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ยเกือบเกือบจะเป็นเซตของมันแล้ว แต่แค่ลูกซองที่ผมใช้เนี่ย จริงๆมันต้องเป็นซอง จี อาร์ เอส หรือ Garena ตัวนี้นั่นเอง แต่ตัวนี้มันเป็นซอง Anniversary อะเออ เพื่อความสวยงามครับก็นะ <laughs> มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งอะ <laughs> เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่เลยว่า เฮ้ยพี่ครับใส่ฉายาอะไรอะครับทำไมพี่ยิงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโอ้อยากจะบอกว่าน้องครับ พี่เนี่ยใส่ฉายาอันนี้นะครับ หรือน้องจะถนัดใส่เป็นฉายาอันนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่หรือจะใส่เป็นพกก็ได้ แล้วแต่ตามใจน้องเลยนะครับ แต่คลิปนี้พี่จะเล่นเป็นฉายานี้และกันนะครับผม
ลุยกันดีกว่าเพื่อนๆไปเว้ยโหมีคนเล่นซองซอมบี้ด้วยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะปรับปุ่มแป๊บนะจ๊ะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแตกกันนะเพื่อนอย่าเพิ่งแตกกันนะเรียบร้อยไม่ทันไรเพื่อนกูแตกไปแล้วดูดิว่าผมจะมาช่วยทีมยังไม่ทันไรเลยก็ได้บวกแล้วอุ้ยหน้ากากเด้งอู้อุ้ยอุ้ย
Headshot. Triple kill.
อ๋อ <laughs> มากำลังพูดถึงแบบว่าเออเราจะช่วยทีมได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหสถานการณ์ นะสถานการณ์แบบว่ามาแบบกระทันหันมากอ่ะโอ้โหแม่งสุดยอดอ่ะมาแบบทำไม่ตั้งตัวยังไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะโอ้ตกใจเป็นนะเว้ยเออรอสิซองทองซองครบรอบหนึ่งปีมันสวยจริงนะสำหรับผมอะเห็นละหนึ่งตัวอยู่ในบ้านไม่โผล่วะน่าจะรอให้เราดันไปก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเสียงตอนนี้อยู่ในบ้านเพียบเลยอะอยู่ตรงข้างในตัวนึงครับ โอ้ เล่นฉลาดมาก มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะโดนลูดแตกภายในไม่กี่วิ นะ มันจะเป็น ตาที่เราจะชนะอีกครั้งหรือว่าจะเป็นตาสุดท้ายที่เราจะได้เล่น ต้องมารอดูกันแล้วคนดู โอ้โหเพื่อนเราโดนสไนซัดอีกแล้วจะโอเคไหมเนี่ย โอ้เพื่อนกูโดนอีกแล้ว รอฉันรอเธออยู่ เดี๋ยวต้องมีโผล่มาบ้างแหละผมว่า ว่าแล้วต้องเดินมาเนี่ยก็ต้องเดินมาแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจัดก็ให้ เรียบร้อยต้องใจเย็นๆเท่านั้น <laughs> ต้องใจเย็นๆเท่านั้น <laughs> ต้องรอเท่านั้น แต่จริงๆนี่ ยังไงอะเวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยฝั่งแดงก็เลยรีบดันมานะเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนได้โปรดขอร้องละเฮ้ย โอ้โหออกไปต่อหน้าต่อตาครับเห็นไหมครับอยู่ๆศพก็หายตัวได้ ไม่สิเอออยู่ๆศพก็หายไปต่อหน้า โอ้ไม่ดีละ
Double kill. Triple kill.
สวย เย็ดเด้อมันต้องอย่างนี้ดิวะ เออนั่นแหละมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเป็นการเริ่มต้นคลิปที่ดี <laughs> ไม่ระเบิดไม่มาโคก็หยุดแล้วอะครับ <laughs> เอาเว้ย ไปไปเลยเพื่อนไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวดูกลางให้ครับไม่ต้องกลัว นะเดี๋ยวดูกลางให้แต่ผมว่าน่าจะ อยู่ ห้อง L ป่ะวะ เรียบร้อยจัดไปเลยหนึ่งตัว ห้อง L แหละดูออก <laughs> ว่าห้อง L หมดเลยมั้งเนี่ยฮะ โอเค โอ้มีเสียงซองด้วยโอ้ปัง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 มาเลยว่ะ โอ้ ใครเอ่ย โอ้ทีมเราเหรอที่ยิงรัวขนาดนี้โอ้โหซอมบี้ รวมคนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็สองกระบอกแล้วเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะทีมเนี้ย <laughs> เอาว่ะไม่ธรรมดา ดันแม่งเลยงั้นอะ หัวจะแตกไม่ได้อยู่เนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะทีมนี้ ทีมแห่งซองซอมบี้ ข้างบนตัว โอ้โห มันน่าจะฟุกกับผมหน่อยนะ <laughs> โอ้โหดีนะไม่ขึ้นไปอ่ะไม่งั้นนี่ หัวผมเดสหัวผมแตกแน่นอนผมนี่เดสแน่นอนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สวยครับเพื่อนสวยครับเพื่อนโอ้ย มันจ้าสุดยอดจริงๆโอ้ยจากตอนแรกแม่งทีมฝั่งตรงข้ามนำโอ้โหตอนนี้แม่งเหลือๆแล้วล่ะนะ สุดยอดจริงๆครับ อยู่ไหนมันวะ โอ้โห ไหนอีกครับ เหลือยศบ้าง อุ้ยแต่เมื่อกี้นี่เอาจริงๆก็ โอ้โหตกใจเลย <laughs> อยู่ๆก็เดินมาดูดิเดินมาแบบ <laughs> แหมถือมีดพอดีเลยก็เสร็จผมเลยละกัน <laughs> นะแต่เมื่อกี้นี่แบบว่ายังไงรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่พลิกสถานการณ์ได้เหมือนกันนะแบบว่าไงอะแบบแพ้ได้เหมือนกันนั่นน่ะเอ้า แล้ว ยิงยิงถังฆ่าตัวตายด้วยนะโอ้โห ยอมแพ้แล้วใช่ไหม <laughs> โอ้ทีมนี้แบบ คนเล่นซองน่าจะครึ่งหนึ่งแล้วอะ รวมผมด้วยนะ นะครับ ไปเลย ไปเลย โอ้โหโคตรไกลสวยจัดการหน่อยอีกตัวหนึ่ง อุ้ยเอาว่ะฟุกชิบหายดอกนี้ดูดิ อืมไม่คิดว่าจะโดนหัวแบบเน้นๆขนาดนั้นปกติยิงเข้าหัวมีเบเล่ เด้งไปแล้วนะ เออเหมือนเกมเขาสงสารผมอะแบบยิงเบเล่เด้งตลอดด่าว่าระเบิดมันหายากครับห้องที่มันไม่โนซองอะเอาเป็นว่ากูเล่นอันนี้ละกันนะครับเดธแมทเลยละกันครับคนดูครับ อื เล่นแมทเลยละกัน นะ เออ แต่ตอนผมไม่อัดคลิปนี่แบบว่าโห เพียบดาวระเบิดเพียบ นะแต่ปกติผมก็เข้าด่าน ยังไงอะ เข้าด่านพวกเดธแมทบางครั้งก็วางระเบิดบ้าง แม่ แต่วันนี้มันไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ไม่อยากให้คลิปสั้นก็เลยมาลุยเดธแมทเลยแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห เนี่ย โอ้โหมีกระตุกด้วยไม่รู้คนดูจะรู้สึกกระตุกหรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้ผมกระตุกจริง โผล่ไหม ไม่โผล่มันไม่มาว่ะ น่าจะกลับไป จุดเดิม โอ้โหออกมาแบบนี้เหมือนฆ่าตัวตายอ่ะ <laughs> ฝั่งโอ้โหฝั่งแดงอย่างเยอะเมื่อกี้เอาเว้ย ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ทีมยศบ้างโอ้มียศเพชรด้วยหนึ่งตัวโอเคแต่ส่วนใหญ่เป็นยศบ้างนะ ก็เรียกว่ายศบ้างแล้วกัน เออถือว่ายศเพชรช่วยพิทักษ์ทีมยศบ้าง แต่ยศบ้างทีมเราก็เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะเว้ย เห็นไหม กู โดดลงมาปุ๊บโอ้โหฝั่งน้ำเงินเอ้ยไม่ใช่ฝั่งน้ำเงินฝั่งแดงรอเซอร์ไพรส์เลย นี่ จัดเขาให้ เล่น macro เอาเอาเอาใครใครเล่น macro ฮะอย่านะเว้ย
Double kill. Headshot. Chain killer. Chain killer.
โอ้โหหัวเน้นๆน่ะ หัวเน้นๆน่ะอะ แก๊สไป ตาตุงตวงเป้าอะเฮ้ย หมายถึงกูปะ <laughs> หมายถึงกูปะน่ะ อย่าพึ่งผมยังไม่อยากหัวแตกพี่ เล่นมาโคเออเขาถามแล้ววะถามใครอ่ะ ห้องนี้คนเล่นลูกซองก็เยอะนะ ผมจะไม่ตอบจนกว่าเขาจะถามแบบ เจาะจง แบบว่าอันโทนี่เล่นมาโคหรือว่าอะไรเงี้ยเออนั่นแหละตอบแน่นอนไม่ได้กวนตีนนะแต่แบบไม่รู้ไงว่าถามใครอ่ะ <laughs> กลัวแบบตอบไปแล้วแบบมันแบบเก้ออะไรเงี้ย ช่วยกันคุ้มหน่อยช่วยกันคุ้มหน่อย ระเบิดไปเสร็จกูว่าเสร็จอ้าวไม่ได้ปะตายซะก่อน เลื่อนเหลือยี่สิบแปด แล้วเป็นซองควงซองซอมบี้กูหลับไปแล้วนะ ให้ตายเถอะ เฮ้ยจะเหลาว่ะ จะเหลาว่ะเฮ้ยจะเหลาว่ะเฮ้ย เอ้ยใจเย็นพี่มันไม่ดีมั้งเล่นมีดนะเล่นของมีคม นะแต่ถ้าจะเหลาผมเหลาง่ายอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงใครอยากจะเหลาผมนะเจอผมเหลาได้เลยนะคุณเหลาผมง่ายอยู่แล้วไม่ต้องกลัว <laughs> คุณเหลาผมง่ายอยู่แล้วนะ อืม ตรงนี้มันจะมีโผล่ไหมไม่อยากดันขึ้นไปเลยวะ เดี๋ยวแม่งเซอร์ไพรส์กูอีกเนี่ยรอสอยตรงเนี้ยง่ายดี ง่ายกว่าเยอะ หัวแตกไป รอ รอตรงนี้ก็เสียวโดนลูด เฮ้ยเหลืออีกสองวิหนึ่งวิ โอ้โห มัวแต่ ยังไงมัวแต่ยิงไม่ได้ดูเวลาโอเคก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm